สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มาด้วยซิ่นเกี๊ยะนกงานฝีมือดีค่ะ ไม่เป็นหนึ่งรองใครนะคะ ดูสีนะคะ เป็นพื้นสีดำนะคะ แล้วก็ด้น รอยต่อเอวหรือดูแอลมดเนียนเรียบร้อยสีที่ใช้เล่นเห็นนกไหมคะ ก็จะมีสีสีโอรส สีโอรส สีเขียว สีชมพูอ่อน สีม่วงนะคะ สีเฉดสีแล้วก็ดอกหมี่เห็นไหมคะ งานละเอียด ใส่จุดสีแดงแล้วก็ลูกแก้ว นี่นะคะนกแล้วอันนี้เครือวันสี สีเขียวนะคะ อันนี้ตรงกลางจะเป็นสีม่วง สีม่วงแล้วก็หยอดจุดสีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูงานใกล้ๆนะคะ ชัดๆ นี่ค่ะ งานสวยฝีมือดีเยี่ยมเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดูเนี่ยสีสันสวยงามค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รายละเอียดของตัวซิ่น ก็จะเป็นแบบนี้งานทอมือนะคะ อันนี้นกบอกที่อยากให้ ชมผืนนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เชิง เชิงดอกเล็กงานละเอียดที่หาคนทำยากปกติไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ผืนนี้มีหลุดออกมาค่ะ มีช่างคนหนึ่งทำนกก็เลยอยากเอามาให้ชมกันค่ะ งานสวย แล้วตรงนี้สังเกตนะคะ ปกติจะเป็นนกคุ้มนะคะ ของศรีสัชนาลัย อันนี้ช่างประยุกต์ ออกมาใหม่นะคะ แบบใหม่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นนกคาบแล้วก็ดอกมีลายนี้นะคะ เป็นหนึ่งในเก้าลายของศรีสัชนาลัยค่ะ เราเรียกว่าลายเครือกลางค่ะ ดอกจะเล็กงานละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เขาเล่นสีฟ้าโดดเด่นนูนออกมานะคะ แล้วก็ใส่ข้างในดอกเป็นสีขาวก็สีชมพูอ่อนค่ะ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของช่างคนนี้นะคะ มีความพิถีพิถันและละเอียดมากเห็นไหมคะ ใส่ลูกแก้วเล็กๆนะคะ หรือจุดนะคะ ตรงสร้อยสาข้างล่างนะคะ ระหว่างสีฟ้ากับสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเกิดความสวยงามโดดเด่นขึ้นมา อีกนิดนึงจาก ที่นกเคยมาให้ชมนี้จะไม่มีแบบนี้แต่ผืนนี้มีเอกมีงานเฉพาะนะคะที่แตกต่าง ซึ่งถามว่าผิดแปลกแปลกไหมไม่ค่ะ คือการประยุกต์งานเพื่อตามใจกับคนที่ต้องการหรือความสวยงามเพื่อให้ทันยุคทันสมัยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ งานสวยค่ะขอบอกค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย อันนี้งานทำมือนะคะ หรือเรียกว่าจกขนเม่นค่ะ เป็นการ ใช้ขนเม่นนะคะ สมัยก่อนแต่สมัยนี้จะเป็นการเอาไม้ค่ะมาทำเป็นคล้ายขนเม่นนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นงานจกนะคะ ควักล้วงขึ้นมางานก็เลยใช้เวลานานผืนนี้ใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนนะคะ นี่นะคะกว่าจะได้ออกมาสวยๆงามๆแบบนี้ใครที่ชอบซิ่นสีสัชนาลัยกุดถูกใจ ให้นกเป็นกำลังใจให้นกหาซิ่นงามๆให้ด้วยนะคะหรือใครที่อยากให้คนอื่นหรือเพื่อนได้รับรู้ว่าสุโขทัยมีซิ่นงามๆก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ